น้ำจิ้มผมเข้มข้นมากเลย ซอยจุครับมื้อนี้ครับเบิ่งเนื้อครับเนื้อที่มีมันแทรกขาวๆแทรกแบบนี้นะครับ มันสุดยอดมากผมเลยบอกให้ นะครับ กับแจ่วขี้เพี้ยขมๆครับ ไปครับลงมือกินกัน ครับสวัสดีนะครับมื้อนี้มากินซอยจุนำกันครับ ซอยจุเนื้อนะครับเนื้อ งามอีหลีครับมื้อนี้นะเพราะมันเป็นมีมันแทรกไหมครับ แบบเนี้ยมันสิบ่เหนียวครับเนื้อที่มันออกใสๆแบบเนี้ย มันสิบ่เหนียวนะคล้ายๆว่าเป็นงัวอ่อนนะครับ แต่ว่าถ้าออกดำๆคล้ำๆเนี่ยมันสิเหนียวครับแล้วก็มีตับนิดนึงนะครับมาครับกินข้าวนำกันครับนะ ไก่กะฮ้องแซวๆอยู่ตอนเที่ยงครับมันก็สิได้เวลาให้อาหารมันก็สิฮ้องอยู่จั่งซี้ครับนะ บอกไว้ก่อนนะผมมีอาชีพขายไก่นะก็อีกอาชีพหนึ่งครับหลายคนสิบ่รู้เนาะซุมื้อนี้นะเพิ่นว่าถ้าเฮ็ดงานอย่างเดียวมันอยู่ยากครับมันรอดยากเราต้องมีอาชีพเสริมมีงานเสริมครับ นะมันจึงอยู่ได้ครับเขาบอกว่าถ้าขยันแค่ 100% บ่ได้นะซุมื้อนี้ต้องขยันสัก120หรือ150ต้องเฮ็ดงานหนักเพิ่มขึ้นอีกเพราะว่า ก็เห็นอยู่นะเศรษฐกิจเป็นแบบนี้ครับเราก็ต้องขยันเพิ่มขึ้นอีกนะครับนะ คือจั่งผมนอกจากทำ YouTube พอได้ค่าเหล้าค่ายาแล้วก็ยังมีขายไก่พร้อมนะครับ มันอยู่ได้ครับนะถ้าเรา ท่าแต่เงินเดือนซุมื้อนี้เนาะมนุษย์เงินเดือนถ้าท่าแต่เงินเดือนมันก็อยู่บ่ได้ครับคือจั่ง บางคนสิบอกว่าโอ้ยคันเฮ็ดงานบริษัทบ่มีเวลาดอกนะก็เห็นบางคนเขาเฮ็ดงานบริษัทกันเขาก็ขายต้นไม้เขาขายนั่นขายนี่เฮ็ดขายของออนไลน์เขาเฮ็ดได้นะครับนะเขาอยู่ได้ บางคนได้ดีกว่าเงินเดือนอีกได้หลายกว่าเงินเดือนอีกนะ เพิ่นว่านะ เนี่ยไอ้ ยุคนี้มันต้องเอาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้กับชีวิตแล้วนะครับสิอยู่แบบคือแต่ก่อนบ่ได้นะ หลายคนอาจสิ เฮ็ดอยู่แล้วละเศรษฐกิจพอเพียงอาจสิเฮ็ดอยู่แล้วแต่บ่รู้ตัวว่านี่คือที่เราทำอยู่มันคือเศรษฐกิจพอเพียงไงครับเศรษฐกิจพอเพียงนี่บ่แม่นต้องที่เฮ็ดเฉพาะ ที่ปฏิบัติมาปฏิบัติบ่แม่นจะเป็นเฉพาะชาวไร่ชาวนาชาวไร่ชาวนานะครับนะชาวสวนนะซั่นนะ บ่แม่นนะครับ ถึงสิอยู่ในเมืองอยู่ในกรุงเทพหรือว่าเป็นพนักงานบริษัทเป็นข้าราชการก็สามารถนำเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้กับชีวิตเราได้นะครับนะ คือแบบว่าเราต้องอยู่แบบพอเพียงพอมีพอกินนะครับ บ่แม่นอดอยากนะครับคืออยู่แบบพอเพียงนะครับนะมาครับกินข้าวกันครับ เนี่ยสวยมากเลย บอกให้ฟังครับการเอาชีวิตรอดเนาะ ผักนี่งามมากเลยผักสะระแหน่ นะ ปลูกไว้เองครับงามมากเลย ถ้าสายลาบสายนั่นก็สิว่ากินกับลาบเอ้ยแซ่บเนาะถ้าบ้านเราเนี่ยกินกับข้าวละซอเอ้ยขนมเส้นครับกินกับขนมเส้นโอ้ยแซ่บเลย มาครับ โอ้ น้ำจิ้มผมเข้มข้นมากเลย กินแบบเนี้ยมันเจริญอาหาร มื้อนี้ได้ตับมาหน่อยเดียวครับ บ่ได้สั่งเพิ่น บ่ได้สั่งเพิ่นนะ ปกติต้องสั่งว่าเน้นตับเยอะๆ นี่บ่ได้สั่งเลย เนื้อมากเลย แบบมีมันแทรกพร้อมไหมครับ มันขาวๆแทรกตรงกลาง ว้าย แซ่บ ลงผักสะระแหน่งามขนาด ลืมนี่ผักอีกอันหนึ่งที่ปลูกไว้ครับ ผักกาดน้ำ หรือว่าผักวอเตอร์เกตนะครับ ผักวอเตอร์เกต มันสิกรอบๆ แซ่บขนาด ถ้าคนบ่เคยกิน ก็สินึกภาพบ่ออกนึกรสชาติบ่ออกว่ามันเป็นไดครับ แต่สำหรับคนเคยกินนะผมว่าแค่เห็นเขากินนี่ก็น้ำลายไหลแล้วต่อไป ตับสดคัก เนื้อแน่นดีขนาด ฝนตกครับมื้อนี้อากาศครึ้มๆเนี่ย ซื้อเนื้อมาแต่เช้าแล้วแหละว่าสิกินก็บ่ได้กินฝนมันตกถ้าฝนหยุด โอ้ยตับสดๆนี่มันสิ คล้ายๆเยลลี่นะ เนี่ยอยู่นี่ยัง โล240 บาทครับยังบ่ขึ้นราคาอยู่ มื้อนี้ซื้อมาหลายเนี่ยครึ่งกิโลครับ120 บาท แซ่บอีหลี <laughs> โอ้ ตอนใหญ่โพด มีดบ่เข้านะครับตอนโคโลเคเลนี่ ยำกรุบกรุบดีดี สุดยอดเลยครับ เนื้อสดๆ เอาละ โอ้ สุดยอดอีหลี แซ่บ ว่าสิเซาก็ติดลมอยู่ <laughs> ปิดกล่องข้าวแล้วครับ ตอนใหญ่โพด นะครับ คลิปนี้ก็ต้องจบไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณที่มาติดตามช่องยูทูบลูกพระเจ้าตากแทมี ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวพบใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ